<laughs> อย่างละบาด
ฉันโดนแสง
เป็น
เป็นแวมไพร์
ถอนหมูออกเซา
เป็นผีกระสือ
เป็นแวมไพร์โดนแสงไม่ได้
<laughs> เป็นหลายแล้ว
เป่าหมุน
เป่ามนต์
เดี๋ยวก็เซาเด้อลูก
เป็นหลายกว่าเก่า เศร้าเด้อลูกอะ
เดี๋ยวก็เซาเดี๋ยวก็เซาอดเอา
เออเออเฮ็ดดี <laughs> อย่างละบาด
ฉันโดนแสง
เป็น
เป็นแวมไพร์
ถอนหมูออกเซา
เป็นผีกระสือ
เป็นแวมไพร์โดนแสงไม่ได้
<laughs> เป็นหลายแล้ว
เป่าหมุน
เป่ามนต์
เดี๋ยวก็เซาเด้อลูก
เป็นหลายกว่าเก่า เศร้าเด้อลูกอะ
เดี๋ยวก็เซาเดี๋ยวก็เซาอดเอา
เออเออเฮ็ดดี